แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบ Sport 3 Sync Sport และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดีครับช่องทีเด็ด LSM นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะครับวันนี้วันที่ 6 เมษายน 2565 ไม่พลาดทีเด็ดแบบนี้สามารถกด subscribe ติดตามช่องกันมาได้เลยนะครับโอกาสจะถึง 80-90% เลยนะฮะวันนี้เราจะไปที่ไทยลีกครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอเชียงรายยูไนเต็ดครับจะคว้าแชมป์ได้ไหมวันนี้มาดูกันนะฮะแข่ง 6:30 นนะครับเจอกันมา 19 เกมบุรีรัมย์ชนะ 12 แล้วก็เชียงรายชนะ 3 นะครับ 6 เกมหลังเชียงรายชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 แพ้เกมเดียวนะเหนียวแน่นถือว่าแพ้ยากนะครับส่วนบุรีรัมย์เนี่ย 6 เกมหลังชนะ 3 แต่ 3 เกมหลังแพ้ 2 เสมอ 1 ไม่ดีนะก็ดราม่าทุกเกมนะ พอมาที่แล้วก็ธีราทรนะ <laughs> โกอุ้มนะอารมณ์ไม่ค่อยดีหัวจอยนะฮะ 6 เกมหลังเจอกันมาบุรีรัมย์ชนะเชียงราย 1-0 บุรีรัมย์เปิดบ้านชนะ 1-0 บุรีรัมย์ไปเยือน 1-0 แล้วก็เชียงรายชนะบุรีรัมย์ 4-0 นะฮะบุรีรัมย์ 0-0 แล้วบุรีรัมย์ 1-0 นะก็ไม่ค่อยขาดนะถ้าเวลาบุรีรัมย์ชนะนะจะลูกเดียวเท่านั้นนะ วันนี้ก็ถ้าชนะขึ้นมาได้ในบ้านนะครับก็สามารถชูถ้วยได้เลยนะครับบุรีรัมย์นะ โอเคบุรีรัมย์ในบ้านปีนี้ 14 เกมชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 2 เท่านั้นนะครับส่วนเกมเยือนเชียงราย 13 เกมชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับถือว่าใช้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูราคากันนิดนึง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อลูกควบลองนะลองผมว่าลองนะ โอเคต่อแพงนะแม่งถ้าต่อลูกนึงลูกควบก็ต่อเจ้าบ้านเข้าใจได้นะเพราะบอลจะคว้าแชมป์นะโอกาสชนะมีไหมก็มีผมคิดว่าเฉือนๆนะลองเชียงรายดีกว่าคิดว่า น่าจะเต็มที่แพ้ลูกเดียวนะมีโอกาสได้กินมุมได้ที่เชียงรายนะครับจัดได้เลยครับลองเชียงรายลูกควบฮะ ส่วนคู่ที่2ยังอยู่ที่ไทยลีกครับเป็นบีจีปทุมนะเปิดบ้านพบประจวบ FC ครับคู่นี้เจอกันมา 6 เกมครับวันนี้แข่ง 6 โมงเย็นนะครับเสมอ 2 เจ้าบ้านชนะ 1 แล้วเป็นประจวบชนะ 3 นะครับ6 เกมหลังประจวบชนะถึง 5 เสมอ 1 ฟอร์มดีมากๆครับไม่แพ้ใครมา 7 เกมแล้วนะส่วนบีจีปทุม 6 เกมหลังฟอร์มกลับมานะเปลี่ยนโค้ชนะคนญี่ปุ่นนะครับพาทีมชนะถึง 4 เกมแล้วก็เสมอ 2 เกมครับคู่พี่น้องนะอีฟานฟันดี้นะโหแข็งแกร่งจริงนะตัวใหญ่แข็งแกร่งทักษะดีนะครับใส่ป้งปั้งแข็งมากนะฮะ6 เกมหลังเจอกันมา 0-0 บีจี 2-0 นะเอาบีจีในบ้านก่อนบีจีเสมอแพ้ 0-1 บีจีแพ้ 3-4 นะช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีหรือเปล่านะมีสิทธิ์นะ วันนี้มาเจอบีจีในบ้านไม่ธรรมดาเมื่อก่อนนะบีจีดับ 2 นะครับส่วนประจวบดับ 11 นะแต่ดีขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ บีจีในบ้านปีนี้ 12 เกมชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับส่วนประจวบเกมเยือนก็ 11 เกมชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 5 นะในบ้านบีจีดีกว่าอย่าต่อเกินลูกลองนะ ลูกหนึ่งพอดีเป๊ะเลยว่ะอีห่าเอ้ย ถ้าลูกหนึ่งก็ BG ก็ได้อะ คิดว่า BG ในบ้านนะค่อนข้างคมนะ เชียร์ BG ได้เลยครับคู่นี้นะฮะสนใจครับฟุตบอลทีเด็ดวันนี้ก็เป็นบอลไทยลีกทั้ง2คู่ครับคู่แรกรองเชียงรายส่วนคู่ที่2ก็อยู่ BG ในบ้าน1ลูกครับนะคิดว่าบวกกันแน่นะครับสนใจสามารถคลิกลิงก์ตั้งโอมาออกตัวแบบนี้ได้ตลอด24ชั่วโมงค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วก็มีราคาให้เลือกค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับเปิดทุกคู่เปิดทุกลีกไม่พลาดที่เข้ามาได้นะครับยังไงก็ติดไปโนไว้หน่อยลุ้นบอลสนุกแน่นอนนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดนิดนึงนะครับก็สวัสดีครับ